เอาตรงนี้เลยเหรอ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะค่ะ
เอา นี
วันนี้ก็มีคุณแม่ FC นะคะ
แป๊บนึงเคี้ยวก่อนสิ
มา
หมดยัง
ร่วมสมทบนะคะ
คุณยายหมดยัง
มาร่วมเป็นสะพานบุญร่วมสมทบคะแนนนะคะค่ารักษาพยาบาลของยายนะคะ
อ๋อนี่เขาจะกินเองเริ่ม
วันนี้ยายก็
ช้าๆก่อนลูกช้า
โมโหแล้ว
เข้าน้ำเกลือเป็นสัปดาห์ที่ 7นะคะ
ๆ
ของการรักษานะคะ
ยังไม่ต้องให้ยังไม่ต้องให้ให้เขาเคี้ยวก่อน ให้เขา
นะคะ
เย็นยาย
เคี้ยวก่อน
ขอบพระคุณ
ใจเย็นยายค่อยๆกินค่อยๆกินยาย
คุณแม่สุจิตราด้วยนะคะ
ดูสิว่าเศร้า
ที่ มอบคะแนนนะคะ
อ่ะ อันนี้อ่ะ เอาเข้าปากเลยอ่ะ
มาสมทบค่ารักษาพยาบาลยายนะคะ และก็น้องๆนะคะ แล้วก็คุณแม่
ใจร้อน
<laughs> คุณแม่บุญนะคะ คุณแม่บุญนำพานะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ มาเป็นสะพานบุญนะคะ
มีอาหารหมามาด้วยนะคะ มีอาหารน้องหมา
มีอาหารน้องหมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปป้อนนะคะนำไปป้อน
ขอยายฝากไว้ก่อนไหม
เดี๋ยวให้
นะคะน้องหมานะคะ
เขาเคี้ยว
พัทยาปัจจุบันเก่า
ต
เคี้ยว
พัทยายังอยู่
รงที่ยายอยู่
เก่า
เอาไปอมไว้
ตรงเก่านะคะ ตรง
เอาขย่อยยับออก
เก่า
ช้างไทยทองนะคะ ถนนเทพประสิทธิ์นะคะ ตรงนั้นก็มีน้องหมาจรเยอะเลยนะคะ ประมาณ
ไม่ต่ำ
ยังไม่ต้องให้
กว่า50 ในนั้นน่ะ
ยังไม่ต้องให้ให้เคี้ยวก่อน
ไม่ต่ำกว่า 50นะคะ
ใจเย็นๆใจเย็นยาย
ใจเย็นลูก
นะคะ
ยาย
ใจเย็นๆคุณยาย
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณแม่พระแม่สะพานบุญทุกท่านเลยนะคะ
ยายใจเย็นๆยายได้กินเยอะแล้วนะเนี่ยวันเนี้ยฮะ อะไรจะหิวขนาดเนี้ยฮะยาย หมดหรือยังหมดหรือยังหมดหรือยัง
เดี๋ยวมาใกล้ๆลูกอย่าให้เขาไปไกลเดี๋ยวสายน้ำเกลือจะหลุด
ไปมับ
ระวังนะคือ เอามือออกห่างนิดนึง
บอกอยู่
แต่ว่าคนเริ่มนิ่งแน่แล้วแต่เขา
วี
ตอนนี้ยายก็เข้าน้ำเกลือนะคะ
เฮียมันไหนยาย
คุณหมอก็ให้ ยาไว้นะคะ <laughs>
ช้าๆคุณยาย
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ใจเย็นๆ
ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ
หลังๆเริ่มรู้แล้ว
เออร่างโตว่าเอาออก
ขอบพระคุณแม่พระแม่สะพานบุญมากๆเลยนะคะ
เริ่มหิวแล้วเริ่มช้าเริ่มลด speed ลงแล้ว
อาหารของน้องหมาก็ เนี่ยค่ะ
แต่ว่าเพิ่น
แล้วเราก็จะนำไปป้อนน้องนะคะ
ค่อยๆค่อยๆ
แต่เพิ่นสิอ้วนไปฟังคุณเพราะว่าแถวเป็นอยู่ฟังคุณ
เอา
อยู่
อ๋อฟันเหลือฝั่งเดียว
พยายามบิดไปอยู่ฟังใต้หมด แถวมันยังอยู่อันนึง
เหลือ แค่ฝั่งนี้
แต่ก็เต็มอยู่เลยแต่ว่ามันโคตรเลย
ยายอะ
แต่คันตัวนอก
เอาให้ทีละอันอย่างนั้นแหละลูกน่ะ
หมดแย่วหมดแล้วค่ะยาย
สับปะรดลูกสับปะรดไปเอาอีก เดี๋ยวยายเดี๋ยวใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
คุณยายวันนี้มีความสุขนะคะ โยกนะคะ เห็นแม่แม่ FC มาหายายโยกอย่างเดียวเลยนะคะ ยายน่ารักนะคะ
โยกสู้ค่ะโยกสู้
<laughs> ยายโยกสู้ชีวิต
ยายบอกว่าฉันชอบ
<laughs>
เออนั่นแหละนั่นแหละลูก ถือไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอาให้
เย็นยายใจเย็น
ฟันไม่มีค่อยๆเคี้ยวคุณยาย
ฝั่งนี้มา
อ่ะแม่อ่ะ โอ้โห
เองเลย
น่าจะเริ่มอิ่ม นิดนึงแล้วลด speed ลง
เขาจะกินประมาณวันละ100 ถึง 200 กิโล อาหารช้างแต่ละเชือก
ค่ะทานน้ำเกลือไปด้วยนะคะวันนี้นะคะ
นี่ยายกินไปเท่าไหร่แล้ว
ดูยายสดชื่นนะคะยายสดชื่นนะคะ
เขาเฉลี่ยจากอัตราทองแต่ว่าเอาประมาณ100ประมาณ
วันนี้นะคะ
วันลอยเนาะ
ทอง ในท้องมันคือ100ประมาณ100
อย่าเดี๋ยวอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาให้เคี้ยวหมดหมดก่อน
ยายเย็นๆเอา
มาหลายอยู่แม่มาเป็น
ทีละลูกก็พอยาย
เริ่มมาหลายอยู่
แม่น
เริ่มมาแน่ มา
ก็ เห็นเล่าโยกนะก็
อ่ะ
ผิวหนังของยายก็เริ่มมาแล้วนะคะ
ดีใจแล้ว
มีน้ำมีนวลขึ้นมาบ้างนะคะ
เอามาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งทั้งหลังแต่ว่าคันขึ้นไปทั้งหลังก็แน่มากๆก็เหี่ยวแต่ว่าถามว่าโดยรวม
เนี่ยค่ะ คุณยาย
มันขึ้นยาก
จ้ะ
หันลงก็ลงสามมือลงแต่ว่าขึ้นเนี่ยโอ้ยากแห้งหลายเดือน
คุณยา
ค่ะคุณหมอมาให้น้ำเกลือเสร็จนะคะ
ย คุณยา
คุณหมอก็
ยอยู่ไป120 ปีเลยนะ
กลับแล้วนะคะ
อ่า
เอา
นะนะ
เอา
นิ่งแน่แล้วแต่ก่อนนี่ประจำก็ได้แต่ทุกมือเริ่มนิ่งแน่เลย
เอา อันหัว
เริ่มหู้ที่หลายวันเลย
ตั้งเป็น
คือถ้าเขาแก่ยิ่งแก่เท่าไหร่ไอ้ตรงนี้ตรงขมับนี้
จะยุบ
จะยุบลงเพราะว่า
อัน กระดูกยุบ
ฟันเขาหลุด
ฟันหลุดแล้วกา
กรามเขาก็จะยุบมันก็จะยุบลงมาด้วยกัน
มจะหายเลยยุบ
หนาก็สิเปลี่ยนเนาะข้อมันก็สิเปลี่ยน
หน้าเปลี่ยน
ก็คือช้างถ้าดูตรงนี้ก็หมายความว่า อายุมากถ้าช้างน้อยๆ
มันก็จะเต็มเต็มมวลๆเนาะ
กะโหลกจะเต็ม
ก็เลยเป็นเรามีของยังดาวเรื่องทางช่างนาแข ยุบก่อนไว้
จ้ะ
อืม
มันจะมีตรงนึงสร้างนาแขมันจะยุบอยู่ตลอด
มันหนาคนสิคือ
จ้ะจ้ะ
คุณยายเคี้ยวอย่างเดียว
แขหันบ่
บอกว่าไอ้เพิ่มขมับเพิ่มซับกัน
เลย
จ้ะจ้ะ
<chuckles> ดีใจนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะขอบพระคุณคุณแม่สุจิตรานะคะ
อ่ะเดี๋ยวมอบ เงินด้วยเดี๋ยวพอควานรับเงินเด้อ
ครับ
คุณแม่ก็เมตตา
อันนี้ของคุณแม่สุจิตรานะคะ
ครับเอา ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณคุณแม่สุจิตรานะคะ คุณพี่สุจิตรา คุณพี่ที่แสนดี ท่านเป็นแม่ FC ที่ดูแลช้างหลาย ๆ เชือกมานานแสนนานค่ะ FC รุ่นเก่าๆ จะรู้จักท่านดีมากค่ะ คุณแม่สุจิตราเป็นผู้ริเริ่มโครงการแล้วก็ช่วยเหลือช้างมานับจำนวนไม่ถ้วนค่ะ ยังไงก็ ขอให้คุณแม่และครอบครัวมีความสุขความเจริญในการที่คุณแม่
ถ้าคนนี้เป็นโดนหมดเลยยาย ต้องไปล้างแล้วแบบ
ได้ร่วมทำบุญ
ไม่เป็นไร
ช่วยค่ารักษาพยาบาลคุณยายกัญญาในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณพี่ค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่สุจิตรามากๆนะคะ
เอาอยู่ดอก
ที่
เอา
พูดเอา
เมตตา
เอา
อยู่
อันนั้น
อยู่บ่
สมทบ
อันนี้มันจะแปรรูปเอาไปแปรรูป
<chuckles> ที่เมตตาสมทบคะแนนนะคะ
อันที่กลายเป็น
ค่ายาค่ารักษาพยาบาลของคุณยายนะคะ
คาหยาย่ายแต่ย่าย
ช้างชรานะคะ
อุ้ยดีใจร้ายโยงนายโยกหลังอยู่คุณ
ค่ะ ขอให้คุณแม่และครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณพี่สุมากค่ะ
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะ กิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะนะคะ สาธุบุญนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณยายน่ารักนะคะ ใครๆก็เข้าได้นะคะ <chuckles> ป้อนอาหารได้นะคะ
หมดหรือยัง เอาแล้วกินอิ่มๆโลดอ่ะ แกะทีละลูกให้กินนะลูกนะ มันจะได้ไม่มีแกนแข็งๆเออนั่นแหละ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 
เอาย่ายออกไปเธอละหน่วยก็พอแล้ว
เพิ่นเริ่ม
คุณแม่และน้องๆก็มาเป็นสะพาน
ซ่าแล้ว
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใจเย็น
บุญให้กับยายนะคะ ก็กราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านเลยนะคะ
ยายก็ใจห่อนให้
<chuckles>
มันบ่ทันใจบ่ยาย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอาค่ะนะ
ไปใกล้ๆอีกลูกยายจะได้ไม่มากะ
โอ้ยเราก็ยานเราฝาดเนาะแม่เราฝ่าวน้ำแนวกิน
ไม่ หรอกไปด้านข้างไปด้านข้างไปด้านข้างเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละยายจะได้ถอยกลับไป
บัดนี้เพิ่นจะอ้าปากให้บัดนี้คันอยู่ด้านข้างเพิ่นจะอ้าปาก
ก็ปล่อยก็ป้อนเข้าไปในปากเลยนั่นแหละ สาว
<chuckles>
กับลูกเขย
หนังเริ่มเป็นตาเป็นตามาบัด
มักเลยถ้ามีคนมาป้อน
อืม
ถ้ามีคนมาป้อนนี่มักอ้าปากให้เขาป้อนเลย
หนัง ว่าหนังเป็นตาเหลี่ยมตาเหลี่ยมสิ
ดูน่ะ
อ้วน
รับตามึงดู
นะแต่เขาบ่แต่เขาผมจับมาสิมันเบิ่งสิมันเหี่ยว เป็นตากากบาท
ค่ะอาหารของน้องหมาเดี๋ยวเราจะนำไปมอบให้กับน้องหมานะคะ ไปให้น้องหมานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
มันนิ่งหลายเอาเก่าหลายหูหลายครับแต่เก่าหนึ่งย่านเดี๋ยวบ่ได้กินเลย
จ้ะ จ้ะ แล้วขู่เหรอเนี่ยว่าต้องเป็น
เออซุมื้อเริ่ม
คลิปนี้ขอ
ฟ้า
หูแล้วว่าจะ
อนุญาตลงคลิป
ว่าเออเฮ็ด
ได้ก็ได้
เพียงเท่า
จังได๋ก็ได้
แต่คน
นี้นะคะ เจอกันใหม่ใน
เห็นว่า
คลิปหน้านะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่อีกครั้งค่ะขอบคุณคุณแม่พระเป็นสะพานบุญนะคะ
ปาก ที่เราหูข้าวเลย ข้าวไปซื้อ อยากซื้อแขน
สวัสดีค่ะ